เพื่อนๆครับ วันนี้เราค่ะ มาทำน้ำส้มคั้นกันครับ
ต้องเตรียมอะไรบ้างครับ
ต้องเตรียมน้ำส้ม คั้น แก้ว เกลือ
อ๋อเตรียมส้ม เตรียมที่คั้น แก้ว แล้วก็เกลือใช่ไหมครับ
ใช่ครับ จากนั้นเราก็มาคั้นกันเลยครับ
คั้นยังไงครับ
คั้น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  คั้นแบบนี้ครับ
กดลงไปแล้วก็หมุนๆใช่ไหมครับ
นี่ครับ มีเม็ดด้วย
อ๋อ
มันมีน้ำอ่ะ มีน้ำ ชิมต่อไป
คั้นน้ำมันออกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ทำน้ำมันออก
น้ำมันออกหรือยังครับ
มันออกแล้วครับ จากนั้นเราก็เปิดฝาแบบนี้ แล้วก็เทใส่แก้วกันเลยครับ
วางไว้นี่ลูก เทใส่แก้วยังไงครับ
นี่มี
ที่เทใช่ไหมครับ
ที่เทครับ ใช่ครับ
โอ้โห ไหนขอดูน้ำส้มของสกายหน่อยสิ ว้าว ไหน สีอะไรครับ
สีออเรนจ์ครับ
โอเค โอ้ย
จากนั้นเราก็ใส่เกลือเลยครับ
ใส่นิดเดียวนะครับลูก
นี่ครับ
ไหนให้แม่ดูก่อนสิพอหรือยัง เยอะเกินไปครับ เทออกหน่อยนึง โอเค ใส่ไปเลยครับ คนๆครับ คนให้ละลายเลยครับลูก โอเค ไหนลองชิมดูสิอร่อยไหมเอาช้อนวางไว้นี่ครับ ครับ เป็นยังไงครับลูก รสชาติเป็นยังไงครับ
อร่อย
อร่อยแค่ไหนอ่ะ
ที่สุดในโลกนี้เลย
ใครเป็นคนทำเนี่ย ใครเป็นคนทำ
เหลือเองครับ
หนูเองเหรอครับจบหรือยังครับ
ใช่ครับ จบแล้วครับ
แล้วทำยังไง
บ๊ายบาย